ไปคุณโตที่เชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณโตคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณโตวันนี้มีปัญหาอะไรเอ่ย
ครับพอดีมันเป็นปัญหาส่วนรวมอะครับ
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมลำดับความก่อนนะครับมันมีลำเหมืองกั้นระหว่างเทศบาลหนองควายกับหนองควายเทศบาลบ้านแหวน อำเภอหางดงเชียงใหม่ แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นแนวลำเหมืองที่ข้ามไปข้ามมาได้ระหว่างเขาเรียกว่าบ้านบนกับบ้านล่าง แต่บ้านล่างเนี่ยอยู่ฝั่งหางดงอยู่ฝั่งบ้านแหวนนะครับฝั่งบนอยู่ฝั่งหนองควายแล้วก็มันก็มีทางขึ้นลงไปที่สามารถซาเล้งขึ้นได้ แล้วก็คนก็เดินมาเป็น 20-30 ปีแล้วครับ แล้วอยู่ๆพอมาเขามามีงบของเทศบาลหนองควายเขามาทำสะพาน กว้างมาตรฐานเลยก็คือ4 เมตรสามารถสัญจรได้เลยแต่ที่ที่เป็นภาระจำยอมเดินมานานแล้วเนี่ยกับเขาเอาหลักมาปักเข้ามาในเขต เดิมของเขาแล้วก็เราก็ถามว่าเอาพ่อหลวงทำไมเขามาปักอะพ่อหลวงบอกว่าก็ปักตีเจ้าที่ของเขา แล้วในความรู้สึกของผมว่าในเมื่อมันเป็นเขาสัญจรมาเป็น10-20
อืม
ปีแล้วในความคิดของผมว่ามันต้องเป็นภาระจำยอมไปแล้วพ่อหลวงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ แต่ผมพูดไม่ได้เพราะผมเป็นคนที่อื่น
อืม
ผมเป็นเขยที่อื่นที่มาอยู่ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะพี่นะ
นะฮะ
ก็ มันมีที่อยู่สองก็เรียกนะมีทางอยู่สองทางคือทางหนึ่งคือทางพระจำยอม
อือฮึ
กับสองก็คือทางที่ทำขึ้นใหม่ที่ลำเหมืองนี้ใช่ป่ะถูกต้องไหม
คือมันเป็นทางเส้นเดียวกันครับ
เป็นทางเส้นเดียวกัน
คุณถนอมนึกออกไหมครับคือทางคือเขามาทำสะพาน ท่านเอาเราหลับตานึกที่ต่างว่ามันคือทางลัดจำยอมที่เขาเดินเดินมานานแล้วแต่มันมีการเขาเรียกว่าเขาทำขัวไว้สมัยก่อนก็คือรถยนต์ไม่สามารถผ่านได้แต่มอเตอร์ไซค์กับซาเล้งเล็กๆแล้วหลังจากนั้นพอเทศบาลหนองควายเขางบ
อืม อืม
อนุมัติงบประมาณมันก็มีการมาทำสะพานกว้าง4 เมตร
ครับ
แล้วก็พอทำทางกว้าง4 เมตรปุ๊บเจ้าของที่ที่เคยให้เป็นภาระจำยอมกับ เอาหลักมาปัก นอกเขตที่
โอเคเดี๋ยวผมถามคุณโตว่าพอเขามาปักแล้วเนี่ยมันมีปัญหาในการสัญจรยังไง
คนเดิน โอ้ยมากเลยครับขึ้นไม่ได้เลยครับตอนนี้มอไซค์ก็ขึ้นลำบากเพราะกลัวรถหนามเกี่ยว
อืม
นะฮะเมื่อก่อนมันเป็นแนวรั้วมันขยับเข้าไปประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบเมตรนะครับ
เอาถ้าคนสัญจรไม่ได้แล้วทำไมพ่อหลวงถึงไม่เดือดร้อนอ่ะเออทำไมมีแต่คุณโตเดือดร้อน
ที่เขา อย่างนี้ฮะคือผมมองว่าเขาจะคือที่มันมีสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งที่เขาปักออกมาอีกฝั่งที่เขามีที่แนวเขตอยู่แล้วแต่แนวเขตอยู่แล้วเนี่ยพ่อหลวงเขาพูดกับชาวบ้านแล้วก็ผมก็ได้ข่าวมาว่าเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ย
อืม
สมัยก่อนมันไม่ได้เยอะขนาดนี้หมายถึงฝั่งตรงข้าม
คุณโตครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับผม
ครับผม
จริงๆไม่เห็นภาพเดี๋ยวถ้าคุณส่งภาพมาให้ดูหน่อยก็ดีคืออย่างนี้ผมสรุปหลักการก็คือว่า
ได้ฮะได้ฮะ
พื้นที่ภาระจำยอมเนี่ย อ้าวหลุดไปป่ะครับ
น่าจะไปกดโดนไหมคะ
อืม
คุณโตอยู่ไหมคะ
สายหลุดไปซะแล้วนะครับ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อยัง
อยู่นะ
อยู่ครับ
อยู่ยังอยู่นะคะ
คือหลักของภาระจำยอมเนี่ย ที่ดินนั้นยังเป็นของเขาสมบูรณ์ 100% ยังเป็นที่ของเขาอยู่ครับ
อืม
อืมฮะ
ใครจะไปทำอะไรในที่ดินภาระจำยอมโดยที่เขาไม่ยินยอมไม่ได้ครับเพียงแต่ว่าเขาถูกรอนสิทธิ์โดยกฎหมายให้ต้องให้เป็นทางเข้าออก
อ๋อครับ
ตามกฎหมายเพราะว่าเขายอมสละให้คนอื่นใช้มาแล้ว10 ปี
อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าที่มันหมดความจำเป็นแล้วเนี่ยนะนั้นมันมีทางออกอื่นแล้วเนี่ยเรายังไปหวงกันในที่พระราชจำยอมนั้นอยู่เนี่ยเราต้องคิดถึงเขาถึงเรานะคุณโตนะ
อ๋อไม่มัน
ที่พระราชจำยอมนะ
ไม่อย่างนี้ครับคุณ
ที่พระราชจำยอมคือที่ของเจ้าของที่ตามกฎหมายเหมือนเดิมทุกประการ
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
นะครับมันจะยกเลิกพระราชจำยอมไปเมื่อไม่มีการใช้แล้ว
ครับ
อืม
แต่ถ้ายังมีคนใช้อยู่เขาก็ไม่สามารถจะมาหวงกันหรือทำอะไรได้อันนี้ก็ต้องทำต่อไปซึ่งผมไม่รู้ว่าสภาพมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นที่พระราชจำยอมแล้วก็เทศบาลมาทำถนนแล้วแล้วเขามาปิดมากั้น
ฮะ คือ
อันนี้ต้องให้เทศบาลเขาจัดการละครับ
ใช่ฮะมันเป็นลักษณะที่คุณสองว่าคุณที่สองก็คือเขามาทำสะพานเพื่อที่จะให้ถนนเส้นเนี้ยเขาจะขยายออกมา จากแนวพระราชยอมเดิมแล้วเข้ามาจากอีกเขตฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นที่มีโฉนดแต่เขามามองว่า
อืม ครับ
ทางเขาไม่ให้ไอ้ทางเนี้ยเขาตั้งใจจะให้อยู่แล้วแต่เขาบอกว่าในพระราชยอมไม่ให้เขาก็เลยไม่ให้เหมือนกัน แล้วพ่อหลวงก็อ้างว่าฝั่งเนี้ยมันสมัยก่อนเนี่ยที่ไม่ได้กว้างขนาดนี้แต่เขาปักหลักเขตออกมาขนาดนี้ผมก็เลยไม่ทราบจริงๆแล้วการปักหลักเขตผมมองว่าเขาต้องมีโฉนดเขาถึงมีการปักหลักเขตได้ถูกไหมครับตามหลักกฎหมาย
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เนาะ แต่แต่
ก็ต้องรังวัดอะต้องรังวัดจริงๆจริงๆ
ใช่ใช่
เออ ต้องให้เทศบาลอะตรงนั้นเทศบาลอะไรก็
แล้ว แล้วมั นเทศบาลมันเป็นของเทศบาลถนนเนี่ยที่จะขึ้นไปเป็นของเทศบาลบ้านแหวไอ้บ้านหนองควายครับ แล้วหนองควายก็เป็นคนทำสะพานด้วยผมก็เลย
ครับ อ่า
จะถามอีกข้อหนึ่งว่าการที่คุณมีงบประมาณในการทำสะพานในราคา 380,000 บาท เพื่อที่ให้ประชาชนสัญจรขึ้นลงได้สะดวกแต่คุณกลับไม่มีโครงการที่ถนนรองรับเลยได้ยังไง เนี่ยนะครับผมต้องตั้งข้อสงสัยตรงนี้ครับ
อืม สะพานนี้เชื่อมไอ้ทางพระราชจำยอมนี้เหรอ
ใช่มันเป็นทางพระราชจำยอมเก่าครับแต่เขาจะมีการขยะก็คือสะพานเนี่ยเชื่อมจาก ก็คือแนวเขาเรียกว่าขัวเก่าครับที่เขาเอาไม้พาดเดินกันข้ามกันนะครับ
อืมอืมครับ
แล้วมันมีทางพระจำยอมอยู่ด้านข้างด้านบนนะครับ
ครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะครับก็คือเนี่ยครับผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าในเมื่อเขาก็ยังเป็นทางที่จะขยายทำถนน
เดี๋ยวนะ คือทางพระราชจำยอมเนี่ยมันยังเข้าออกได้อยู่ถูกไหมตอนนี้เพียงแต่ว่าเขามาปักเข้ามา ให้แคบลงใช่หรือเปล่าครับ
เขามาปักเข้ามาใช่ใช่เขา
ให้แคบลง
ปักเอาของเขาหมดเลยแต่เขายังเหลือของคนอื่นไว้
ร้องเทศบาลนะครับ
คุณถนอมเข้าใจไหมครับ
ร้องเทศบาลจริงๆถามว่าร้องเทศคือจะไปร้องเทศบาลก็ไม่เชิงนะเพราะว่าพระราชจำยอมไม่ใช่ที่ที่เขายกอุทิศให้กับเทศบาล
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
นะครับแต่ว่ามันเป็นสิทธิของคนที่ผ่านทางสมมติคุณโตหรือใครก็ตามที่ผ่านทางนั้นถ้าเขามาปิดทางพระราชจำยอมเสียไอ้นี้เขาปิดไม่ได้เราก็ต้องฟ้องถามว่าเกี่ยวกับเทศบาลไหมเทศบาลมีหน้าที่ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ย
อือฮึ อืม ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ
แต่ถ้าถามว่าสิทธิ์มันเกิดขึ้นอะไรสิทธิ์เกิดขึ้นกับผู้ที่ได้สิทธิ์พระราชจำยอมที่เข้าออกทางนั้นนะ
ครับ
ซึ่งจะต้องฟ้องเจ้าของที่ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนมันสามารถเดินทางได้สะดวกสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ซาเล้งขึ้นได้แต่ณเวลาเนี้ย
เอาละเอาละคุณโตเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจประเด็นตรงนั้นแล้ว
อ่าฮะมันแคบลงอะครับ
ทีนี้ ต้องให้ผู้หลวงพ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้าน
อือฮึ
หรือเทศบาลช่วยเจรจากรณีดังกล่าวนี้เพราะว่าเทศบาลมาอุตส่าห์ทำสะพานไว้แล้วไง
ค่ะ
ใช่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 
ทีนี้พอทำสะพานไปแล้วคนขึ้นลำบากลงลำบากมันไม่มีทางออกเนี่ยนะเพราะว่าเจ้าที่พระราชจำยอมนั้นมันแคบลงแล้วถูกไหมจากเจ้าของที่เนี่ย
ใช่ ใช่
ต้องเจรจาพี่ต้องเจรจาครับต้องเจรจาแต่ถ้าจะให้ฟ้องเนี่ยผมคิดว่าเมื่อยังไม่อุทิศให้กับเทศบาลเนี่ยมันก็ยังไปเทศบาลจะบอกก็ไม่รับผิดชอบไม่ได้
ใช่ครับ แล้ว แล้ว ฮะงั้นผมถามคุณโตเอ้ยผมถามคุณถนอมอีกข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
คือสะพานเนี่ยเขามีความกว้าง4 เมตรเนาะเนาะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยเขาก็คิดว่าเขาจะทำกว้าง4 เมตรเหมือนกันเพื่อรองรับ
เฮ้ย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 คุณโตคุณโตไม่ได้สิไม่ได้สิ
สะพาน ครับ หรือมาตรฐานมันเท่าไหร่เอ่ย
มันไม่มีมาตรฐานนะคุณโตสะพานก็เรื่องสะพานพระราชจำยอมก็เรื่องพยามเนาะสมมติว่าพระราชจำยอมนั้นน่ะมันมีแค่2 เมตรมันก็ได้2 เมตรมันจะเอา4 เมตรตามสะพานไม่ได้นะ
อืม
อ๋อไม่คือตอนที่เขามาทำอะครับคือพ่อหลวงเขาบอกว่า
ไม่
เขาจะมีการขยายถนน
ครับไม่ครับไอ้ที่เขามาทำก็เรื่องหนึ่งแหละสะพานนะเขาทำ4 เมตรก็ทำถูกแล้ว
อืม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 
นะครับไปมันสะดวกใช่เขาสะพานไม่มีอะไรผิดครับแต่ว่าพระราชจำยอมพอมันลงข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นแล้วมันเป็นทางพระราชจำยอมเนี่ยเราจะให้ได้ส่วนตามสะพานมันไม่ได้ครับขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงอะครับว่าเดิมเนี่ยพระราชจำยอมมันกว้างยาวเท่าไหร่ครับผม
อืม ครับ อ๋อ อืมโอเคครับครับเข้าใจแล้วครับครับครับ
ใช่ใช่ ไม่งั้นเหมือนสมมติคุณโตเป็นเจ้าของพระราชจำยอมตรงนั้นน่ะพอเขาสร้างสะพาน4 เมตรผมก็ต้องเสียที่เพิ่มเติมอีกเหรอ
ค่ะอืม
มันก็ไม่ถูกถูกไหมล่ะเพราะอย่าลืมนะพระราชจำยอมคือเขาเป็นเจ้าของที่แล้วเขายินยอมให้คนอื่นใช้ประโยชน์เขาว่าก็ต้องขอบคุณเขาก่อนที่เขายอมให้คนเข้าออกได้เขาเสียสละ
มัน คือ
แต่วันนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ขยายเท่าสะพานไม่ได้อะ
ใช่ใช่ฮะ เราไม่ได้คือมันอย่างนี้ครับคุณถนอมอย่าหาว่าผมเซาซีนะคือมันอย่างนี้คือฝั่งนู้นน่ะ ที่เขาหุบเข้ามาเนี่ย โอเคมันเป็นถ้าคุณไม่หุบเนี่ยมันได้อยู่แล้ว เพราะพื้นที่ฝั่งเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาพร้อมจะให้
คุณโตครับคุณใช้สิทธิ์เลยใช้สิทธิ์ผู้ที่ใช้ทางพระราชจำยอมนั้นใช้สิทธิ์ขอให้มีการรังวัดเลยครับ
โอเคครับ
ขอรังวัดเลยครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่
ครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากให้คุณโตเนี่ยเข้าใจถึงคนที่เป็นเจ้าของที่แล้วก็ถูกรอนสิทธิ์ด้วยนะ
ครับครับครับ
เรากฎหมายเวลาเขาฟ้องศาลเปิดทางเนี่ยพระราชจำยอมเนี่ยไม่ใช่จะเอา6 เมตร8 เมตรจะเอาตามใจชอบมันไม่ได้เขาให้เท่าที่จำเป็นเพราะว่าเขาถูกรอนสิทธิ์ไปตลอดตราบเท่าที่คนยังใช้ทางอยู่อะ
อือฮึ ครับ
เราก็ต้องเข้าใจว่าอกเขาอกเราแหละ
คือ มันไอ้ตรงพระราชวังฝั่งนั้นผมทราบครับแต่ก็คือในตอนที่คุยกันกับตอนที่เขามาทำสะพานเนาะผมได้คุยกับช่างแล้วก็คุยกับพ่อหลวงแล้วก็คุยกับเทศบาลส่วนหนึ่งเขาบอกว่าที่ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นที่ที่คนเดินลงมาแล้วก็มันมีวัวควายลงมาทางนี้มันไม่ได้กว้างมาขนาดนี้เราสามารถตัดถนน4 เมตรได้แต่ทางพระราชจำยอมฝั่งนู้นเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเขาจะมาเอาฝั่งนี้แทนแต่มาฝั่งเนี้ยปุ๊บพอฝั่งนี้มีโฉนดยืนยันมันก็เลยปัญหาพ่อหลวงก็บอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการ
เอาเถอะครับถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นนี่เขาปิดทางไม่ให้ออกเลยนะ
ไอ้ข้อพิพาทกันอยู่
ที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่เขาปิดไม่ให้ออกและต้องไปฟ้องศาลเปิดทางออกนะและจะได้เท่าไหร่
อือฮึ อืม
นะครับ
ครับครับ
ก็แล้วแต่คำขอและดุลพินิจของศาลอันนี้ยังเข้าออกได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะคับแคบหน่อยทีนี้ถ้าเราดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอะถ้ามันได้เท่าไหร่เดิมมันก็ควรได้เท่านั้นน่ะ
อือฮึ ครับ
นะครับงั้นก็ต้องขอให้มีการรังวัดครับผมโอเคนะคุณโตนะสวัสดีครับ
ครับครับ ครับผมโอเคครับครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ